สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไง คุณลูกค้าโทรมาได้นะคะ พี่ขาหรือ add ไลน์มาได้ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจากพี่ดูกันที่องค์แรกองค์แรกจะเป็นผ้าเป็นเสื้อมั้งคะพี่ เป็นเสื้อจ้ะพี่ เสื้อยันจ้ะหลวงพ่อเดิม ใช่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะนครสวรรค์จ้ะ เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่เพียงแค่700 บาทจ้ะพี่ เพียงแค่700 บาทจ้ะพี่นะคะ ข้างๆก็มีเชือกรัดอย่างนี้จ้ะ เป็น2จุดนะคะพี่นะคะ เป็นผ้ายันหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นผ้ายันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตามภาพไปนะคะ พี่นะคะ เก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ ตัวนี้700 บาทจ้ะพี่ ตัวนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาท ตัวนี้เนื้อผ้าอาจจะบางกว่า เสื้อยันหลวงพ่อกลวย EP ก่อนนะคะพี่นะคะเสื้อเนื้อผ้าจะบางกว่านะคะ เนื้อผ้าจะบางกว่า อันนี้แจ้งกันให้ทราบก่อนนะคะพี่นะคะ อันนี้700 บาทจ้ะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตามภาพไปนะคะคุณลูกค้าเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์จ้ะพี่ add ไลน์นะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ พี่เพราะว่า ผืนใหญ่เวลากางก็กางแบบ กล้องโทรศัพท์มันไม่เต็มอะค่ะพี่นะคะ เป็นผ้ายันเป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่700 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะพี่700 บาทจ้ะมีรอยจานนะคะ พี่นะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้จ้ะ ความยาวก็จะประมาณนี้จ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อเงินนะคะ พี่มีรอยจานจ้ะนะคะเขียนว่าหลวงพ่อเงินจ้ะนะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะคะคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทตะกรุดพ่อเงินจ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะ700 บาทจ้ะนะคะ เป็นติด ไม่แน่ใจว่าพิมพ์ปั้นเองหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะคุณลูกค้าถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นมีดจ้ะ มีดด้ามไม้เก่าๆประมาณนี้จ้ะฝ่ามือจ้ะ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะสภาพมีดด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะ สภาพมีดด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ทองแดงหล่นแล้วจ้ะพี่นะคะ 1,200 บาทจ้ะพี่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพร้อมตะกรุดจ้ะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่พร้อมตะกรุดค่ะพี่700 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ มีตะกรุดนะคะแล้วก็มีพระปิดตามีหมากก็จะมีผ้าค่ะพี่ตามภาพนะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดพ่อพิษจ้ะพี่ใช่พ่อพิษหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะ ดอกประมาณนี้จ้ะ700จ้ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยค่ะพี่เป็นดอกใหญ่ ตะกรุดดอกใหญ่ๆจ้ะพี่700 บาทจ้ะมีรอยจานนะจ๊ะมีรอยจานนะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สำหรับตะกรุดดอกนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้าโทรมาก็ได้ค่ะพี่หรือ add ไลน์มาจ้ะพี่เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์เบอร์เดียวกันจ้ะ0840659180จ้ะ700 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นสร้อยจ้ะพี่เป็นสร้อยสมเด็จโตจ้ะ เพชรสีเขียวจ้ะพี่นะคะเป็นเพชรอย่างนี้นะคะ เป็นสร้อยใส่ออกงานได้จ้ะพี่ด้านหลังก็จะเป็นรูปสมเด็จโตจ้ะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปสมเด็จโตจ้ะพี่800 บาทจ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะคุณลูกค้านะคะ ด้านหลังจะเป็นสมเด็จโตแบบนี้นะคะพี่นะคะ จะเป็นสมเด็จโตแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่เส้นนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่สามารถสวมคอได้นะคะพี่เพราะว่ากว้างยาวอยู่จ้ะพี่นะคะ นะคะ800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อกันจ้ะพี่600 บาทจ้ะ นะเหรียญพ่อกันเป็นตะกรุดคู่นะคะพี่เป็นตะกรุดคู่กั้นตุ้มอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่อุ้ย ปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะนะคะมีรอยจานจ้ะพี่ มีรอยจานค่ะพี่600 บาทจ้ะมีลงทองด้านหน้าแล้วนะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์นะคะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบว่าหัวน้ำมงหรือเปล่าคะพี่นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ที่นะคะพี่600 บาทพอจ้ะ ถักเชือกนะคะพี่นะคะมีห่วงค่ะ อันนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ลูกสะกดจ้ะดำๆถักลวดจ้ะ500 บาทจ้ะ ดำๆถักลวดนะคะคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะ ตามภาพจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ กิ่งค่ะพี่กิ่งแหลมฟ้าผ่าจ้ะ 500 บาทพอจ้ะนะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นกิ่งเหลี่ยมฟ้าผ่านะคะได้มาแบบนี้นะคะพี่นะคะตรงนี้จะมีตำหนินิดนึงนะคะพี่เหมือนเป็นรูเป็นโพรงกับพี่นะคะ ได้มาแบบนี้ก็เอามาขายตามที่ได้มาเลยค่ะพี่500 บาทจ้ะพี่ หลวงปู่โต๊ะจ้ะ600 บาทจ้ะ เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันจะเป็นปูดูจ้ะพี่700 บาทจ้ะเหรียญกลมปูดูนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้เลยค่ะพี่อันนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อกวยจ้ะพี่หลวงพ่อกวยเปิดหน้าเปิดหลังด้านหลังหนุมานจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะเปิดหน้าเปิดหลังค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่600 บาทจ้ะ นะคะ เป็นเหรียญพ่อเดิมนะคะตามภาพนะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นแพะจ้ะแพะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะ มียันมีรอยจานนะคะข้างๆจ้ะพี่นะคะอันนี้500 บาทพอจ้ะ แพะตัวนี้ขอไว้ที่500 บาทกับพี่ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรด้วยนะคะ หนูไม่ทราบจะได้มาแบบนี้จะ500 บาทจ้ะ เพราะท่านฉุยจะพี่ห่วงเชื่อมจะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะ องค์นี้นะจ๊ะพี่จ้ะเป็นพ่อพรมจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรมจ้ะพี่เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าองค์นี้500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อพรมจ้ะ เหรียญหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้ค่ะพี่500 บาทจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ กิ่งคลองตะเคียนจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพักกิ่งคลองตะเคียนนะคะพี่500 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ฉลูหรือเปล่าจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ้ะเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะ พระกิ่งจ้ะพี่เนื้อเมกะพัดจ้ะนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะคุณลูกค้าองค์นี้600 บาทจ้ะ เป็นเนื้อเมกะพัดนะคะคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจะ500 บาทจ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะมีเชือกขั้นตามภาพไปนะคะ500 บาทจ้ะเป็นปิดตาเก่าๆจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ แร่บางไผ่จ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะนะคะ ปิดตาแร่บางไผ่แต่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะได้มาแบบนี้จ้ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือจ้ะ ทอจุดไหมไม่ใช่ ปู่ทวดหลังหนังสือ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงปู่ทวดหลังหนังสือจ้ะ ชินราชจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นพระพุทธชินราชจ้ะ ปิดตาเชือกถักจ้ะ700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะเป็นพระปิดตาเชือกถักตามภาพไปนะคะพี่700 บาทจ้ะ อันนี้ขุนแผนจ้ะพี่500 บาทพอจ้ะ ขุนแผนองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ขุนแผนเก่าๆจ้ะ เหรียญพ่อกันจ้ะพี่พ่อกันนะคะอันนี้500 บาทจ้ะ เหรียญพ่อกันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญพ่อกันจ้ะ อันนี้เป็นพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ500 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพิบูลค่ะพี่คณารักษ์นะคะ500 บาทจ้ะ องค์นี้ก็500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญจอบจ้ะหลวงพ่อเงินจ้ะ500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ พระนปกจ้ะ นะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบจ้ะ500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันนะจ๊ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ เป็นของพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ องค์นี้จ้ะ หลวงพ่อพิบูลจ้ะ เริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะ องค์นี้600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า โอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนจ้ะพี่จ๋าแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะคุณลูกค้าโทรมาและแอดไลน์มาได้ค่ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ